แต่ว่าคุณภาพมันดีมากๆนะครับสงวนราคานะสงวนราคา หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับเจอกันอีกแล้วครับกับออมวิเชียรบุรี Channel ครับวันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้กระจ่างนะครับหลายคนถามกันเข้ามาเฮ้ยเราควรใช้กล้องส่องพระแบบไหนดียี่ห้อไหนรุ่นไหนที่จะเหมาะกับเราดีเดี๋ยววันนี้ผมพาคนดูทุกท่านนะครับไปรีวิวกล้องส่องพระกันเลยครับ อ่ะมาดูตัวแรกกันเลยนะครับตัวที่หนึ่งนี่ตัวนี้ยี่ห้อทิปเล็ตนะครับขนาด สิบ เอ็กซ์ นะอ่า แบบนี้เออเขาบอกว่าผลิต made in ยู เอส เอ นะครับโอ้โหผลิตดังด้วยอเมริกา <laughs> แต่ผมไม่เชื่อครับเพราะรุ่นนี้นะครับใช้กันทั่วไปฮะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทเรียกง่ายๆน่าจะเป็นน่าจะเป็นกล้องกล้องเก๊หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่สำหรับผมนะถ้าใช้แก้ขัดหรือใช้กันอ่าเขาเรียกว่ากันลืมพกพาส่องแล้วโยนทิ้งส่องแล้วจะทิ้งขว้างอะไรยังไงเงี้ยอันนี้น่าจะโอเคนะฮะสำหรับมือใหม่นะเออสำหรับมือใหม่ครับอ่าตัวที่สองเจ้าตัวนี้ครับตัวนี้มีนามชื่อว่า CANNON นะครับตัวนี้ชื่อ CANNON นะครับขนาด สิบ เอ็กซ์ นะครับผลิตนะครับ Made in Japan อันนี้ผมก็ว่าราคาเนี่ยมันก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะราคาหกร้อยถึงเก้าร้อยบาทนะครับเออแล้วแต่ร้านนะตัวเรือนเนี่ยเป็นพลาสติกนะผมดูทรงแล้วเป็นพลาสติกนะจับเบานะครับสำหรับเซียนพระที่เริ่มเข้ามาเล่นนะครับประมาณสักหกเดือนไปเออประมาณสักหกเดือนแนะนำกล้องตัวนี้นะครับแนะนำกล้องตัวนี้เลยนะครับหกร้อยถึงเก้าร้อยบาทนะเออ ตัวที่สามอ่ายี่ห้อนะฮะยี่ห้อยี่ห้อคาวนะครับยี่ห้อคาวนะครับเออผมอ่านคาวนะไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมวัสดุนี่เป็น steel นะครับ steel steel หรือสแตนเลสนี่แหละเออนี่แล้วก็ตัวเนี้ยผมชอบนะครับตัวเนี้ยผมชอบคือ ยางมันมียางกันลื่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเวลาเราดึงออกมาปุ๊บเนี่ย มันง่ายแล้วมันติดมือนะฮะหนืดหนืดดีนะครับตัวนี้ก็สงวนราคานะครับแปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วแต่ร้านนะครับส่วนผลิตเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าผลิตประเทศไหนนะครับแต่ผมคิดว่ากล้องตัวนี้น่าจะเป็นกล้องที่แบบว่าโอเคในระดับหนึ่งอะนะครับนะเรื่องแท้เก๊กล้องผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ใช้งานแล้วโอเคนะฮะเหมาะสำหรับเซียนพระใช้งานประมาณสักปีสองปีนะครับเริ่มเก็บสะสมพระสักปีสองปีนี่โอเคเลยนะครับรุ่นนี้แนะนำนะครับนะ ต่อไปครับเฮลคอนเออน่าจะออกเสียงสะกดอย่างนี้แหละนะครับขนาด สิบ เอ็กซ์ นะครับเฮลคอนขนาด สิบ เอ็กซ์ นะครับผลิตที่ ยู เอส เอ นะครับวัสดุสวยงามเลยนะครับเป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่าตรงเนี้ย ไม่แน่ใจนะครับอืมวัสดุเบาเลยนะครับพกพาง่ายนะครับพกพาง่ายปื๊ดนี่ปื๊ดนี่รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยนะครับสงวนราคาก็ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะตัวนี้อันนี้นี่สะสมพระสักปีสองปีนะเริ่มสะสมพระสักปีสองปีแนะนำตัวนี้ครับแต่คุณภาพเนี่ยไล่เลี่ยกันกับตัวนี้เลยนะครับ ต่อไปครับขยับ eco ขึ้นมาหน่อยอ่า ขยับ eco ขึ้นมาหน่อยเฮ้ยระดับนี้ละเฮ้ยระดับวงการละระดับมืออาชีพละตอนเนี้ยเล่นพระมืออาชีพครับนี่ที่เขาใช้กันส่วนมากฮะตัวนี้ฮะนี่อืมเป็นยี่ห้อ NIKON ครับนี่ขนาด สิบ เอ็กซ์ นะตัวเรือนเนี่ยผมน่าจะคิดว่าเป็นพลาสติกนะครับไฟเบอร์กราฟ <laughs> ก็น่าจะเป็นพลาสติกนะครับเบาดีเบาดีพกพาง่ายนะครับมีจุดร้อยเชือกนะครับอืมเซียนพระระดับมืออาชีพชอบใช้กันเลยนะผลิตที่ Made in Japan ครับสงวนราคาก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย บาทแล้วแต่มือหนึ่งมือสองแล้วแต่ร้านนะครับนะก็ใช้ดีครับใช้ดีผมใช้ส่องประจำแต่ก็ไม่ได้บ่อยมากนะครับมืออาชีพก็ใช้กันนะต่อไปครับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งโอ้โห สุดยอดอันนี้นะครับเป็นกล้องยี่ห้อ ZEISS นะครับมีรุ่นด้วยนะรุ่น ดี สี่สิบ อันนี้ผลิตจากเยอรมนีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับจะมีดีที่ตัวเลนส์นะราคาเนี่ยสงวนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ก็ระดับมืออาชีพเขาใช้ส่องกันนะสำหรับผมก็ใช้อยู่บ่อยๆนะครับใช้อยู่บ่อยๆเลยนะครับต่อไปฮะ อันนี้จะโคตรดีเลยผมบอกได้เลยว่าอันเนี้ยจะโคตรดีเลยแต่เซียนพระไม่นิยมใช้กันนะอันนี้เป็นแบบ สุดๆนะครับ SWAROVSKI อันนี้เป็นกล้อง SWAROVSKI เลยนะครับเป็นกล้องที่เขาใช้ส่องเครื่องประดับ ส่องเพชรส่องพลอยส่องอะไรอย่างเงี้ยขนาดก็ สิบ เอ็กซ์ เท่ากันครับอืมส่วนตัวเรือนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นพัสดุแบบไหนผลิตขึ้นมานะครับอันนี้ made in Australia มั้งเออหุ้ยเสียงออกเสียงออกแบบภาษาอังกฤษนี่ลูกคอนี่มันได้จังเลยนะ <laughs> Made in Australia นี่ SWAROVSKI ครับส่วนมากเซียนพระไม่ค่อยใช้กันนะครับมันพอส่องลงไปแล้วมันจะมีเว้าๆดึงดึงพื้นเหรียญออกมาให้มันนูนๆนะครับถ้าใครดูไม่ดีนี่จับกล้องตัวนี้ส่องพระนี่อาจจะพระลงพระเหรียญนี่อาจจะตีเก๊ได้เลยนะครับแต่ว่าคุณภาพมันดีมากๆนะครับดีมากๆแต่เซียนพระไม่ค่อยนิยมใช้กันนะสงวนราคานะสงวนราคาตอนซื้อมาเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้ก็เซียนพระไม่ได้นิยมใช้กันแต่ผมซื้อมาใช้บ้างไม่ใช้บ้างแล้วก็วันนี้มีโอกาสเอามารีวิวให้ เอฟ ซี ดูกันนะครับนะอ่า อ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวดูกล้องส่องพระนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ผมอยากจะแนะนำนะครับอยากจะแนะนำพี่ๆที่เริ่มเข้ามาสะสมวงการพระเครื่องเนี่ยผมแนะนำนะให้ใช้กล้องตัวไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องราคาแพงส่วนผมเนี่ยใช้ราคาประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับซื้อตัวไหนก็ได้ที่มันส่องแล้วเข้าตาเรานะครับไปวัดดูที่ร้านนะครับจับรุ่นนี้รุ่นนั้นส่องไม่จำเป็นต้องซื้อแพงครับถ้าเราเพิ่งหัดเริ่มเล่นพระนะครับแต่ถ้าคุณเหลือแล้วอ่ะคุณก็ซื้อไปเถอะครับนะระดับหลายๆหมื่นก็มีนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้เอามารีวิวให้เพราะมันหายากนะครับตัวหนึ่งสามหมื่นก็มีนะครับแต่ไม่ได้เอามารีวิวเพราะหาซื้อไม่ได้ครับและอีกอย่างก็ตังก็ไม่มีด้วยครับโอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูกันอีกต่อไปนะครับนะถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็เม้นไว้ด้านล่างครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนครับสวัสดีครับ อ๋อแจกกล้องเอาไปสองตัว นะครับ CANNON กับ ฮิลคอนนะครับ CANNON กับฮิลคอนนะครับเอาไปสองตัวผมแจกลงชื่อไว้ใต้ที่อยู่นี้นะครับมีกล่องนะนี่กล่องกับไอ้นี่ก็ยังอยู่นะครับไม่ค่อยได้ใช้ครับแบ่งปันไปครับขอตัวกันครับบ๊ายบายครับ